ร้านหน้าธรรมศาสตร์นะครับ ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับผม วันนี้มีโอกาสได้แวะมานะครับ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวนะครับ ตรงป้อมตรงนี้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ แฟนรายการช่องอาเจกมากาเสะนะครับ ผมเจกมากาเสะครับผมนี่วันนี้อยู่ที่ร้านข้าวไข่เจียวนะครับ ข้างมอธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่ถนนพระอาทิตย์นี่นะครับ มีป้อมเก่านะครับ แล้วก็มีเป็นริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็เหมือนเดิมครับเช้าๆงี้ก็หนีงานเที่ยวครับผม อร่อยด้วยเพื่อน เดี๋ยวเจอกันที่ป้อมปืนเก่าแล้วกันนะครับเพื่อน ขอกินข้าวแป๊บเดียวครับผม นะครับสวนสาธารณะที่เป็นป้อมปืนเก่านะครับนี่ ครับเดี๋ยวเจกจะพาไปเที่ยวนะครับผม อันนี้สวนนี้อยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ ในบริเวณสวนก็ห้ามสูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าเหล้าอะไรห้ามกินเลยนะครับ มันเป็นท่าน้ำด้วยนะครับ แล้วก็มันจะมี ที่ประทับด้วยนะครับ นะสวยงามนะครับ พาเพื่อนมาพักผ่อนเช็คอินนะครับพาครอบครัวมาเที่ยวนะครับ นี่ท่าน้ำนะครับ ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงนี้คือสะพานพระราม8นะครับผมเนี่ยอย่างนี้เลย ดูวิวนี่นะครับเพื่อน ยังมีเรือเมวิ่งอยู่เลยครับเรือเม ครับพาฝรั่งเที่ยวครับ ฝรั่งไม่เคยขึ้นนะครับเรือเมบ้านเรา ครับ สวนก็จะยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะครับยาวไปเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันนะครับเดี๋ยวพาไปดูป้อมปืนเก่าด้วยนะครับ ก็เคยพามาแล้วรอบนึงนะครับแต่ก็จะพามาอีกสวยดีนะครับ อันนี้นะครับ ที่ว่าเป็นป้อมปืนเก่าของเรานะครับ อันนี้ของเก่าของจริงเลยนะครับ ข้างบนก็ยังมีปืนใหญ่มีอะไรอยู่นะครับเนี่ย นะครับ เห็นไหมครับ ยังมีปืนใหญ่โผล่มาอยู่นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆยังมีปืนใหญ่อยู่เลยนะครับเนี่ยอันนี้ป้อมปืนของจริงเลยนะครับ เนี่ย เห็นนะครับปืนใหญ่เห็นไหมครับ ยังมีปืนใหญ่วางอยู่นะครับ เขาให้ไปเดินเล่นได้นะครับ รอบๆนะครับ บริเวณรอบๆเดินได้นะครับ นะธรรมชาติเยอะเลยนะครับ พาลูกพาหลานมานั่งเล่นกันนะครับ อยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยครับ มองเห็นสะพานพระราม8เลยนะครับ สวยงามทีเดียว เนี่ยมากลางคืนเนี่ยสะพานพระราม8เปิดไฟด้วยนะครับผม สะพานพระราม8เปิดไฟด้วย สวยงามมากอะครับ ก็ในทริปหนีงานเที่ยวของเราก็จะเป็นทริปประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆ นะเจกผ่านไปทางไหนก็ทำงานทางไหนก็เจอที่อะไรแปลกๆสวยๆก็พากันมาเที่ยวนะครับ นี่นะครับป้อมปืนนะครับ อันนี้ป้อมปืน เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆก็ได้นะ นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ของโบราณเลยนะ ของเก่าเลยนะ ยังสมบูรณ์มากเลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ป้อมปืนเก่าของเรานะครับ นี่ อยู่ตรงธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เนี่ยครับท่าถนนพระอาทิตย์เนี่ยนะครับ ไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรหลอกแม่งไม่เลิกนะเมื่อกี้เจกถ่ายคลิปอยู่แม่งโทรมานะ ให้คุยไปทีมีโทรกลับมาด่ากลับด้วยนะไอ้เหี้ย โคตรเลวเลยสัส นะครับทำมาหาแดกดีๆไม่เป็นนะชอบโทรมาหลอกคนนู้นทีคนนี้ทีนะครับ และเบอร์ส่วนตัวเบอร์ผมเนี่ยไม่เคยให้ใครนะ ไม่เคยให้ใครเลยพ่อผมไม่รู้นะเบอร์เนี้ยพ่อผมไม่รู้เลยนะ มันรู้แปลกว่า คนที่บ้านผมไม่มีใครรู้เลยเบอร์เนี้ยเมียผมยังไม่รู้เลยครับ ไม่มีใครรู้เลย แต่มันรู้นะครับ แหมเก่งจริงๆสันดาน นะครับ เพื่อนๆนะใครเจอก็ด่าๆแม่งไปครับไม่ต้องสนใจแล้วครับ คนรู้ควยวันนี้นะครับ อ่ะดูธรรมชาติของเราต่อดีกว่าครับ สวยนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ ใครว่ากรุงเทพของเราก็มีแต่ตึกมีอะไร แล้วก็มีธรรมชาติท่ามกลางนี่ครับ แทรกๆอยู่เหมือนกันนะครับ นี่วิวสวยๆนะครับ กรุงเทพบ้านเรา นะ แต่มันก็เป็นธรรมชาติในแบบกรุงเทพนะครับ มันก็เป็นวิวแบบกรุงเทพนะครับ ไม่ได้เป็นธรรมชาติเหมือนต่างจังหวัดนะครับ ผม นะ แต่ก็ได้มาพักผ่อนหย่อนใจก็ได้สดชื่นไปหนึ่งยกนะครับเนี่ย นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเจกคงต้องกลับเข้าสู่โหมดการทำงานนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเย็นนี้ ผมยังตัดสินใจอยู่นะครับ เน็ตมันไม่ค่อยแรง ผมตัดสินใจอยู่นะครับ ว่าจะไลฟ์ที่ไหนนะครับ ว่าหนึ่งเลยก็ใน YouTube เราเนี่ยนะครับไลฟ์สดใน YouTube เลยนะครับสองก็จะไปไลฟ์หน้าเฟซนะครับ ก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ถ้าไลฟ์หน้าเฟซอ่ะ มันคนใน YouTube ก็จะไม่ได้ดูด้วยนะครับ ก็มัน คนดูผมมันเป็น2เวอร์ชันนะครับ คนดูใน YouTube ก็จะไม่เข้ามายุ่งในเฟซนะครับ คนดูในเฟซก็ จะเป็นโซนวัยรุ่นก็จะไม่ได้เข้าไปยุ่งใน YouTube นี้นะครับ ก็ เดี๋ยวลองคิดดูก่อนนะครับ อาจจะไลฟ์2ที่เลยเพราะผมมี2เครื่องนะครับ ไลฟ์สองอย่างเลยพร้อมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ เจอกันไลฟ์สดตอนเย็นครับผม สวัสดีครับ บริเวณด้านหน้าสวนนะครับ บริเวณด้านหน้าสวนนะครับ ข้างป้อม นี่นะครับ สวนอยู่นี่นะครับผม แวะมาเที่ยวกันนะครับเพื่อน